ดีครับผมวันนี้ MAX ZEEGIM เช่นเคยนะเช่นเดิมเลยนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเติมสารอาหารเติมดินให้มีประโยชน์มากขึ้นให้ดินเนี่ยรากเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้นแล้วก็ช่วยในการตรึงประจุธาตุประจุบวกในดินนะครับผมหลังจากฝนตกนะครับฝนเนี่ยพัดพาประจุบวกในดินสารอาหารบางตัวเนี่ยออกไปจากดินหมดนะครับเพราะงั้นเราต้องมาเติมมาใส่มาเสริมให้มันนะครับผมอันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับผมซึ่งมีคุณสมบัติดีกว่า B1 นะแต่ราคาก็อาจจะสูงกว่า B1 เกือบเท่าตัวนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์ผมแต่เขาดีมากๆนิสัยดีมากนะครับผม วันนี้ผม มันมีวิตามินอยู่หลายตัวมากๆนะครับที่จะช่วยให้ส่งเสริมให้ต้นไม้เนี่ยดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมาสอนวิธีใส่น้ำในนี้ประมาณ2ลิตรกว่าเกือบ3ลิตรนะแล้วก็อันนี้เป็นไซลิง นี้3 cc นะไซลิง3 cc นะครับผม แล้วก็กะเลย1ลิตรเนี่ยใส่ประมาณ3 cc 3-4 cc อันนี้ประมาณ3ลิตรก็ใส่ไปเลย9 cc นะครับผมโดยประมาณก็ได้นะไม่จำเป็นต้อง fix ถ้าคนไม่มีไซลิงไม่เป็นไรนะครับกะเอานะกะเอาก็1ไซลิงเนี่ยจะประมาณ1ช้อนพลาสติกอ่ะช้อนตักข้าวพลาสติกอ่ะ ก็ประมาณ2ช้อนครึ่งนะครับผม ก็ใส่ประมาณนี้นะก็ใส่ลงไปนะครับผม ซึ่งมันเป็นสีดำเพราะว่าเขาเปลี่ยนสูตรใหม่ให้อัปเกรดให้มันดีขึ้นนะครับผมก็คือมันจะช่วยต้นไม้ได้มากขึ้นนะครับโอเคทีนี้เราก็มา กวนเลยครับกวนนะครับ กวนแล้วก็จุดที่ลดรากเราต้องดูอายุต้นของเราด้วยว่าต้นของเราเนี่ยอายุมากแค่ไหนรากอยู่บริเวณไหนเราต้องประมาณนะประมาณเอาแล้วก็ต้นเนี้ยก็คือเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานมานี้รากยังไม่ไปไกลนะครับผมก็ลดรากไปเลยครับ เราเติมสารอาหารให้มันนะ นะครับผม เติมสารอาหารให้มันเพื่อให้มันบำรุงให้มันนะครับผมเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันหากินเองได้ก็จริงนะแต่บางอย่างเนี่ยมันขาดเหลือเราก็ต้องเติมให้มันนะครับผม โอเคทีนี้ลดรากเสร็จแล้ว ลดรากเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เราก็หาใบไม้แห้งนะถ้าเอาดีก็คือใบไม้แห้งมาคลุมหน้าดินซะหน่อยนะครับพอเราปกคลุมหน้าดินเพื่อว่าเวลามันจะลดการเป็นกรดแต่ว่าเราอย่าเอาใบไม้เปียกมาคลุมนะเพราะว่าใบไม้เปียกเนี่ยมันยังไม่ย่อยสลายเวลามันย่อยสลายมันจะเกิดแก๊สแล้วแก๊สจะเป็นผลเสียให้กับต้นไม้นะครับผมโอเควันนี้ MAX ZEEGIM ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ